รายงานผลการดำเนินงาน กองลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประวัติการจัดตั้งกลุ่ม กองลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือโรงเรียน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ กองลูกเสือวิทยาลัยการอาชีพสังขะ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญหนึ่ง และลูกเสือวิสามัญสอง ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยขอจัดตั้งกลุ่ม กองลูกเสือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และขอจัดตั้งกลุ่ม กองเนตรนารี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยแบ่งการบริหารงานกลุ่มลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญ ออกเป็นกลุ่มลูกเสือวิสามัญสองกลุ่ม กลุ่มเนตรนารีวิสามัญหนึ่งกลุ่ม ภายใต้การบริหารงานลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญ โดย นางแสงดาวศรีจันเวียง ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นายคมชาญคมพิษบำเพ็ญ รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นายทองเงินมั่นวง รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นางศรีอุดร สิริปริญญานันท์ รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นางแสงสุริยามาลกุลเริ่มลึก รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นายอดิศักดิ์แก้วใส ผู้กำกับลูกเสือวิสามัญกลุ่มที่หนึ่ง นางสาวสมจิตจันศรี ผู้กำกับลูกเสือวิสามัญกลุ่มที่สอง นางสาวพนมกรแก้วใส ผู้กำกับกลุ่มเนตรนารีวิสามัญกลุ่มที่หนึ่ง ผลการดำเนินงาน งานลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญในสถานศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับโล่เกียรติคุณ คุณภาพงานลูกเสือวิสามัญดีเด่น สถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่เกียรติคุณ การประเมินคุณภาพงานลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญในสถานศึกษา สถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โล่เกียรติคุณ นางสาวสมจิตจันศรี การประเมินผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญ ประเภท ครูผู้สอน สถานศึกษาขนาดกลาง กองลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่รางวัล ประเมินระดับคุณภาพดี การประเมินคุณภาพงานลูกเสือ และเนตรนารีวิสามัญในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ประเภทลูกเสือวิสามัญ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกียรติบัตรนางสาวสมจิตจันศรี สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ประกาศเกียรติคุณ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชา ลูกเสือดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้สอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล การประเมินกองลูกเสือเนตรนารีวิสามัญดีเด่น รางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาขนาดกลาง การประเมินคุณภาพกองลูกเสือเนตรนารีวิสามัญ และผู้บังคับบัญชาดีเด่น อาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ที่ปรึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ งานกองลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ตามมาตรฐานงานลูกเสือวิสามัญ ในสถานศึกษาอาชีวศึกษาดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านปัจจัยสนับสนุน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ มีคูหาลูกเสือวิสามัญ โลเดน มีป้ายคูหาลูกเสือ มีพื้นที่สำหรับปฏิบัติงาน ภายในคูหาลูกเสือ สะอาด สะดวก และมีสภาพพร้อมใช้งาน มีพื้นที่ในการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ที่เหมาะสม การจัดคูหาลูกเสือ มีสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผู้ก่อกำเนิดลูกเสือไทย ลูกเสือโลก สัญลักษณ์เกี่ยวกับลูกเสือ คติพจน์ คำปฏิญาณ และกฎของลูกเสือ แผนภูมิบริหาร แผนภูมิ ป้ายประกาศ ป้ายนิเทศ มีเอกสารงานลูกเสือที่เป็นปัจจุบัน เอกสารธุรการ ได้แก่ หนังสือสำคัญ การจัดตั้งกลุ่มหรือกอง หนังสือสำคัญการแต่งตั้ง ตำแหน่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เอกสารการปฏิบัติงานของลูกเสือ รายงานการประชุม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ รายงานการประชุม คณะกรรมการประจำกอง หรือสมุดหมายเหตุกอง เอกสารประเภทวิชาการ ได้แก่ คู่มือ ตำรา เอกสารประกอบการสอน เอกสารกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง เช่น พรบลูกเสือ กฎกระทรวง ข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ วารสาร สื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆ ซึ่งได้จัดเก็บเอกสารไว้อย่างเป็นระเบียบ มีวัสดุอุปกรณ์ที่ครบถ้วน ได้แก่ สื่อหรืออุปกรณ์การสอนลูกเสือ วิชาเงื่อนเชือก วิชาบุกเบิก วิชาการจัดการค่าย วิชาเสี่ยงภัย วิชาระเบียบแถว วิชาการปฐมพยาบาล วิชาแผนที่เข็มทิศ กิจกรรมนันทนาการ วิชาพิเศษลูกเสือวิสามัญ วัสดุหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดฝึกอบรม ได้แก่ อุปกรณ์แสงสว่าง โสตทัศนูปกรณ์ อุปกรณ์พิธีการ อุปกรณ์นันทนาการ อุปกรณ์โยธา อุปกรณ์สูทกรรม อุปกรณ์ปฐมพยาบาล อุปกรณ์เครื่องนอน วัสดุหรืออุปกรณ์สำนักงาน มีโต๊ะ เก้าอี้ สำหรับการทำงาน การประชุม มีวัสดุสำนักงาน เช่น กระดาษ กรรไกร กระดาษกาว ที่เย็บกระดาษ อุปกรณ์สำนักงาน เช่น เครื่องพิมพ์ คอมพิวเตอร์ ป้ายตำแหน่งของคณะกรรมการประจำกอง ซึ่งได้จัดไว้อย่างเป็นระเบียบ มาตรฐานที่สอง ด้านลูกเสือ กองลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ความมีระเบียบแถว ลูกเสือปฏิบัติตามระเบียบของกองลูกเสือ ของสถานศึกษา และเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ กองลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดระเบียบแถว ลูกเสือเนตรนารี ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ประเภท ลูกเสือวิสามัญ และประเภท เนตรนารีวิสามัญ การมีคุณธรรมจริยธรรม ลูกเสือมีพฤติกรรมครบทั้ง แปด ด้าน คือ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ มีทักษะด้านสัญลักษณ์ลูกเสือ ลูกเสือมีทักษะด้านสัญลักษณ์ลูกเสือ ในเรื่องระเบียบแถว แผนที่เข็มทิศ เงื่อนเชือก การเดินทางไกล อยู่ค่ายพักแรมและพิธีการลูกเสือ มีการนำหลักการและวิธีการของลูกเสือไปประยุกต์ใช้ ลูกเสือวิสามัญ มีการนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ คติพจน์ และวิธีการของลูกเสือไปประยุกต์ใช้ มาตรฐานที่ สาม ด้านผู้กำกับลูกเสือ คุณลักษณะผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ ความรักและศรัทธาในกิจการลูกเสือ ผู้กำกับเข้าร่วมกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย หรืออุทิศเวลาส่วนตน เพื่อพัฒนากองลูกเสือ หรือนำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือไปใช้ในชีวิตประจำวัน การประพฤติปฏิบัติตน ผู้กำกับมีพฤติกรรม การประพฤติตนในการครองตน ครองคน ครองงานได้อย่างเหมาะสม การพัฒนาตนเอง ผู้กำกับลูกเสือได้เข้ารับการฝึกอบรม ประชุมสัมมนา เพื่อเพิ่มทักษะทางลูกเสือ และเข้าร่วมกิจกรรมทางลูกเสือ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา การปฏิบัติตามหน้าที่ของผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ ผู้กำกับลูกเสือวิสามัญในสถานศึกษาอาชีวศึกษา ได้เข้าร่วมการฝึกอบรมกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ การฝึกอบรมเพื่อรับเครื่องหมายลูกเสือโลก การฝึกอบรมวิชาพิเศษลูกเสือวิสามัญ การฝึกอบรมวิชานายหมู่ลูกเสือ และได้รับแต่งตั้งให้รับผิดชอบงานในกองลูกเสือวิสามัญ การให้การฝึกอบรมลูกเสือวิสามัญในสถานศึกษา ผู้กำกับลูกเสือเข้าร่วม และนำลูกเสือไปฝึกอบรม กิจกรรมลูกเสือวิสามัญ การฝึกอบรม เพื่อรับเครื่องหมายลูกเสือโลก การฝึกอบรมวิชาพิเศษ และการฝึกอบรมวิชานายหมู่ลูกเสือ การบริหารงานในกองลูกเสือวิสามัญ ผู้กำกับลูกเสือปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายครบถ้วนสมบูรณ์ มาตรฐานที่ สี่ ด้านผู้บริหาร คุณลักษณะผู้บริหารกิจการลูกเสือวิสามัญ มีการเข้าร่วมกิจกรรม และสนับสนุนกิจกรรมลูกเสือ ได้อุทิศเวลาส่วนตนเพื่อพัฒนากิจการลูกเสือ ในสถานศึกษา หรือนำคำปฏิญาณ และกฎของลูกเสือไปใช้ในชีวิตประจำวัน จรรยาบรรณของผู้บริหารกิจการลูกเสือวิสามัญ ผู้บริหารที่มีพฤติกรรมเป็นแบบอย่างที่ดีมีความเสียสละ เป็นประชาธิปไตย สร้างความสามัคคี มุ่งประสิทธิภาพ การพัฒนาตนเอง ผู้บริหารลูกเสือโรงเรียน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตสองท่อนขึ้นไป จำนวนสี่ท่าน ยังไม่ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตสองท่อน จำนวนหนึ่งท่าน คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ของผู้บริหารลูกเสือโรงเรียน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ผู้บริหารเข้ารับโล่รางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาขนาดกลาง การประเมินคุณภาพงานลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญ ประจำปีการศึกษา ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมฝึกอบรม หลักสูตรผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน สถานศึกษานำร่อง ทดลองใช้หลักสูตรสี่ประเภท ให้มีความทันสมัย เข้ารับโล่รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ที่ปรึกษา ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับเข็มลูกเสือจิตอาสา พระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน การปฏิบัติตามหน้าที่การบริหารงานลูกเสือในสถานศึกษา ได้ดำเนินการจัดหมู่ กอง กลุ่มของลูกเสือ การจัดผู้กำกับกอง กลุ่มของสถานศึกษา กำหนดให้มีแผนงาน โครงการพัฒนาระบบบริหารกิจการลูกเสือ ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา นำแผนลงสู่การปฏิบัติ ติดตามตรวจสอบ การปฏิบัติงานตามแผน พัฒนาปรับปรุง ระบบบริหาร ให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง การสร้างความสัมพันธ์ และช่วยเหลือชุมชน มีส่วนร่วมในการให้บริการชุมชน ประสานให้มีการนำทรัพยากรชุมชน มาพัฒนากิจการลูกเสือ มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน มาตรฐานที่ ห้า ด้านการจัดกิจกรรม การจัดกิจกรรมตามหลักสูตรของลูกเสือวิสามัญ ได้แก่ การจัดกิจกรรมเตรียมลูกเสือวิสามัญ การจัดกิจกรรมลูกเสือวิสามัญ การจัดกิจกรรม Day Camp การจัดกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรม และทำพิธีเข้าประจำกองลูกเสือวิสามัญ มีการจัดกิจกรรมตามคำปฏิญาณและกฎ ได้แก่ การจัดกิจกรรมที่ตอบสนองต่อตนเอง ครอบครัว สังคม ประเทศชาติ และการจัดกิจกรรมตามคติพจน์ของลูกเสือวิสามัญ การจัดกิจกรรมบริการตนเอง บริการกองหรือกลุ่มลูกเสือ บริการชุมชนหรือสังคม มาตรฐานที่ หก ด้านประสิทธิผล รางวัลจากการประกวดแข่งขัน ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันกองลูกเสือ รางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาขนาดกลาง การประเมินคุณภาพงานลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคณะกรรมการพัฒนากิจการลูกเสือ เนตรนารีวิสามัญอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติของกองลูกเสือ รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือที่ปรึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จิตอาสาพระราชทาน เข้ารับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ การได้รับเครื่องหมายทางลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือที่ได้รับเครื่องหมายวุฒิแบตมีจำนวน ยี่สิบ คน หลักสูตรลูกเสือวิสามัญ ฉบับนำร่อง ทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือสี่ประเภท ให้มีความทันสมัย ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา กองลูกเสือโรงเรียน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ มีความมุ่งมั่นจะพัฒนากองลูกเสือให้ได้มาตรฐาน และในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก กองลูกเสือโรงเรียน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานลูกเสือจังหวัด ให้เป็นตัวแทนเข้ารับการอบรม หลักสูตรลูกเสือวิสามัญ ฉบับนำร่อง ทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือสี่ประเภท ให้มีความทันสมัย เพื่อนำมาพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย และทันยุคดิจิทัล โดยกองลูกเสือโรงเรียน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ นำเรียนท่านผู้บริหาร กองลูกเสือโรงเรียน วิทยาลัยการอาชีพสังขะ เกี่ยวกับหลักสูตร ลูกเสือวิสามัญ ฉบับนำร่อง ทดลองใช้หลักสูตรลูกเสือสี่ประเภท ให้มีความทันสมัย ประชุมชี้แจง จัดทำปฏิทิน วิธีการดำเนินการ หลักสูตรลูกเสือวิสามัญ ฉบับนำร่อง ทดลองใช้หลักสูตรสี่ประเภท ให้มีความทันสมัย จัดทำแผนการเรียนรู้ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมขออนุมัติจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการสอน บันทึกหลังสอน นิเทศการสอนจากคณะผู้กำกับ จากผลงานรางวัล และการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งผู้บริหาร และผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ รวมทั้งลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ ได้ดำเนินกิจกรรมอย่างครบถ้วน ตามหลักสูตร และเกณฑ์การประเมิน ส่งผลให้ได้รับรางวัล จนเป็นที่ประจักษ์ และยืนยันว่ากองลูกเสือวิสามัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ พร้อมที่จะก้าวสู่การพัฒนากิจการลูกเสือ สมกับปรัชญาของวิทยาลัย วิชาการดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสังคม